สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยมาใส่บาตรอาหารแห้งนะคะสามเณร20 รูปนี่ค่ะ ใส่แล้วเมื่อกี้ เยอะเลยค่ะดู อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน
พี่ต้อยใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเณรมาภาคฤดูร้อนนะคะ มาบิณฑบาต ที่หมู่บ้านค่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับนะ คุณแม่ระวังรถนะครับนะ
มากันแล้วนะคะนี่ค่ะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้ร่วมตักบาตรทำบุญในวันนี้แล้วนะครับขอให้โยมหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับขอให้โยมยิ้มเยอะๆมีสุขเยอะๆสำเร็จเยอะๆด้วยผลบุญผลทานภาวนา
โอ้ยเน้น
ที่ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมตั้งใจสร้างและตั้งใจบำเพ็ญเพียรในวันนี้นะครับนะ
จิ๋วเน้นอ่อน
มันจะหล่นนะเนี่ย จะหล่นนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับนะก็โมทนาบุญคุณโยมทุกท่านทุกคนนะครับนะที่ได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้แล้วนะครับนะขอให้โยมทุกท่านยิ้มเยอะๆมีสุขเยอะๆนะครับนะด้วยผลบุญผลทานภาวนา
โอ้ยมี เณรจิ๋วเณรจิ๋วเดิน
ที่ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมตั้งใจสร้างและได้ร่วมตั้งใจบำเพ็ญเพียรในวันนี้นะครับ
มาละ
โอ้ยเณรองค์น้อยเดินมาด้วย เดี๋ยวข้าวใส่นี่
นิมนต์ค่ะ สาธุ นี่ค่ะใส่บาตรกันนะคะ สามเณรมา
พุทโธธัมโมสังโฆครับก็ในขณะนี้นะครับท่านเจ้าอาวาสพระครูสังฆรักษ์ที่จะเลี้ยวไปสู่ตลาดแล้วนะครับนะก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับนะที่จะร่วมตักบาตรทำบุญนะครับนะ ได้ตั้งจิตอธิษฐานต้องขอประทานอภัยญาติโยมทุกท่านที่การจราจรอาจจะติดขัดเล็กน้อยคุณโยมนะครับนะก็วันนี้โยมได้ร่วมตักบาตรทำบุญแล้วขอให้ญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะขอให้ญาติโยมทุกท่านหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรอุปสรรคพยายามไปสิ้นไปความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาอาสวะต่างๆนะครับนะ ครับก็ขอโมทนาบุญกับคุณโยมทุกนี้แล้วนะครับนะ
สาธุขอโมทนา
ขอให้ญาติโยมทุกท่านยิ้มเยอะๆมีสุขเยอะๆสำเร็จเยอะๆได้ผลบุญผลทานบารมีที่ญาติโยมนั้นได้ร่วมตั้งใจสร้าง
สาธุสาธุ
และได้ร่วมตั้งใจบำเพ็ญเพียรในวันนี้นะครับนะขอให้
โอเคนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ญาติโยมทุกท่านหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรอุปสรรคพยามันภัยนะครับนะขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมตักบาตรทำบุญในวันนี้แล้วนะครับนะ
ค่ะ
ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะครับนะ จะปรารถนาอธิษฐานสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนามีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง